ฮ่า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  ฉันได้เก้าอี้ตัวใหม่สวยซะด้วย เหรอขอนั่งด้วยจิ ไม่ให้นี่เป็นบัลลังก์ของฉัน เธอต้องทำตามคำสั่งของฉัน ทำอะไรล่ะ พาฉันออกจากที่นั่งสิ ได้สิ ลุกขึ้นเลยองค์หญิง อ้าว โถท่านคะ ทำไมไม่ให้ฉันนั่งมั่งเลยฮิโรเนะ ทำไม ไม่ให้ฉันนั่ง ทำไมทำโม สังโฆ ส้นเท้า มาฉุบแย่งเก้าอี้กันไหมล่ะ ใครได้เอาไปเลย ได้สิฉันรับคำท้า ขอด้วย คนอย่างหัวตายนั่งบัลลังก์ฉันไม่ได้หรอกเพราะเจ้าตัวอ้วน เริ่มก่อนเลย ชุบ ชุบเย้ มันยังไม่จบนะ ชุบ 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 เย้ ฮ่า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  ในที่สุด ข้าก็ได้รับบัลลังก์มาแล้ว นั่งหน่อยดีกว่า แอะ